ช่วงยิ้มกระจายสบายดี
มีทองท่วมหัวหรือใหญ่เท่าหัว ไม่มีผัวก็ได้
สวัสดีครับคุณผู้ชม ช่วงยิ้มกระจายสบายดีมาแล้วครับ เรามาอยู่กันที่งานถ่ายภาพนิ่งซิงเกิลมีทองท่วมหัวไม่มีผัวก็ได้ Gold on Hubby ของจ๊ะ อาร์ สยามกันครับ ซึ่งชุดของจ๊ะในซิงเกิลเพลงนี้ ขอบอกได้คำเดียวว่า เซ็กซี่โดนใจมากๆเลยล่ะครับ
สวัสดีค่ะจ๊ะ อาร์ สยามค่ะ ค่ะวันนี้นะคะจ๊ะก็มาถ่ายภาพนิ่ง <laughs> เดี๋ยวดูช่างภาพนะคะ จะยืนตรงๆนี้ไม่ได้ ช่างภาพจะยืนอย่างนี้ ยืนอย่างนี้ ยืนอย่างนี้
เอา น้องจ๊ะช่างภาพก็อาจจะไม่ค่อยสบายก็ได้นะครับเลยต้องยืนก้มอย่างนั้นนะครับ
เสียเวลามากๆอยากพอแล้วอยากพักบ้าง
เอาละครับแล้วก็เมื่อมาถึงเวลาของการถ่ายภาพนิ่งบรรยากาศการถ่ายทำในวันนั้นก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข
ดีครับ
ความสุข
ไม่ใช่ถ่ายมิวสิก
ความสุขของทีมงานผู้ชายทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นั่นยิ้มกริ่มเชียวนะครับคุณพี่ โดยเฉพาะอีตาช่างภาพนะครับคุณอังเคิลถึงกับตาหวานเยิ้มเป็นประกายเชียวนะเนี่ย ปกติแล้วในการถ่ายทำแต่ละครั้งรู้สึกว่าพี่จะเครียดมากกว่านี้ไม่ใช่เหรอครับคุณพี่อังเคิลแต่วันนั้นรู้สึกว่ากองถ่ายของจ๊ะครั้งนี้จะดูสดชื่นราบรื่นกันทั้งงานเลยนะครับ
น่ารักอ่ะ
เป็นไงบ้างคะพี่เคิลวันนี้หนูยืนให้พี่ถ่ายพี่ชอบไหมคะ
เป็นนักร้องที่ถ่ายแล้วมีความสุขที่สุดครับ สุดยอดแอคนางสุดๆเลย
สาบานว่าเมื่อกี้มองหน้าอย่างเดียว
จ้ะ
มองหน้าอย่างเดียวเลย
พี่มองแต่หน้า พี่มองแต่หน้า
ต้องบอกเลยว่าเวลาถ่ายคนอื่นเนี่ยจะยืนถ่าย แต่เวลาถ่ายจ๊ะเนี่ยนั่งยืนไม่ได้ค่ะ
เพราะจ๊ะร้อยแอคครับ ไม่ซ้ำครับผม คนนี้สุดยอดครับ
สาบานว่ามองหน้า
มองหน้าจ้ะ
<laughs>
แม่ ถ้าทำงานด้วยแล้วมีความสุขอย่างนี้คงอยากจะให้จ๊ะ อาร์ สยามเขาออกซิงเกิลบ่อยๆเหลือเกินใช่ไหมล่ะครับคุณพี่ช่างภาพแล้วกลับมาพบกับช่วงยิ้มกระจายสบายดีได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ